สวัสดีค่ะ วันนี้พี่มาพูดถึงเรื่องของการสื่อสารนะคะ มานอกสถานที่นิดนึง อยู่ในบริเวณสวนนะคะ ก็แดดจะหมดแล้ว <laughs> พอดีเลิกงานเราก็เลยลงมา ให้หันให้ดูสวนสวยๆนะคะ เรื่องการสื่อสารอีกแล้วค่ะ เพราะว่าพี่เป็นเจ้าแม่เรื่องนี้นะ แล้วเดี๋ยวพี่กำลังจะมี หลักสูตรในการสอนเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสาร Magical Communication นะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ ทีนี้มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการชักช้า ว่า วันนี้จะพูดถึงเรื่องของทักษะของการสื่อสารในโลกอนาคตนะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยอย่างที่เคยบอกว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะ บอกว่าถ้าคุณจะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ คุณควรจะต้องเลือกลงทุนเรื่องของการสื่อสารก่อนนะคะ ซึ่งมันจะทำให้เกิดสร้างค่าสร้าง value อะไรเกิดขึ้นมากมาย เพราะฉะนั้น ในโลกอนาคตอันใกล้นะคะ ปีนี้ 2020 แล้ว เราเจออะไรหลายอย่างเลยทั้งเรื่องโควิด แล้วก็โควิดนี้ก็จะทำให้เทคโนโลยีมันยิ่งก้าวกระโดดไปไกลนะ โดยเฉพาะเรื่องของเทคโนโลยีการสื่อสารนะ เพราะว่าเราจะ ใช้เขาเรียกว่า remote communication มากขึ้นนะคะ คืออาจจะไม่ได้มา get together อยู่รวมกัน แต่ว่าเราอยู่ในคนละที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็สื่อสารผ่านโลกไซเบอร์นะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะให้เทคโนโลยีนี่มันไปได้เร็วขึ้น อีกหน่อยเราอาจจะเห็นแอปพลิเคชันอะไรมากมายที่ มันสามารถที่ทำให้เราส่งภาพส่งเสียง ส่งการสื่อสารไปในอนาคตนะคะ แต่พี่ไม่ได้มาพูดเรื่องนี้นะคะ ไม่ได้มาพูดเรื่องเทคโนโลยีนะ แต่พูดถึงเรื่องว่าเทคโนโลยีมัน impact นะคะ มันมีผลกระทบกับเรานะคะ กับมนุษย์เราในตั้งแต่นับตั้งแต่วินาทีนี้ไปเลยถึงในอนาคตเนี่ย ก็เนื่องจากว่า มันจะมี AI เข้ามานะคะ ซึ่ง AI เข้ามาเนี่ย เขาจะเริ่มต้นมาทำงานทดแทนคนในงานที่มัน ทำได้ เช่นงานที่มันซ้ำๆนะคะ งานที่มันเป็น routine นะคะ งานที่หุ่นยนต์มันทำได้เป็นงานซ้ำๆ แล้วก็เราเริ่มเห็นแล้วว่าอาจจะเริ่มเข้ามาแทนงานของงานธุรการนะคะ งาน banking หรืองานอะไรที่คนใช้เทคโนโลยี ทดแทนได้นะคะ หรือว่างานในการขายของเนี่ยก็ AI เนี่ยเข้ามาแทนที่ได้นะสำหรับคนขายของหรือว่าเราจะเห็นเรื่องของโอเปอเรเตอร์นะคะ เวลาที่เราโทรไปหา AIS โทรไปหาอะไรสายการบินต่างๆเนี่ยเริ่มมี AI มี robot เข้ามาทำงานแล้ว วันนี้เราจะคนก็ต้องฉีกต้องหลีกไป ต้องฉีกออกไปนะคะ ถ้าวันไหนที่ AI อ่ะมีความคุ้มทุน สำหรับงานบางงานมากกว่ามนุษย์แล้วเนี่ย ไอ้ตรงนั้นเนี่ยเขาก็คนที่เป็นเจ้าของกิจการเขาก็ยิ่งเอา AI เข้ามาใช้งานตรงนั้น เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกก็คือว่า skill ที่ต้องมีนะคะ ต้องพัฒนาเลยว่ามาเลยมาเรียนกัน <laughs> เตรียมตัวกันแต่เนิ่นๆเลย ที่จะต้องพัฒนาเนี่ยก็คือว่าในความเป็นมนุษย์เนี่ยแหละก็คือว่าการสื่อสารนะคะ ทักษะในการสื่อสาร ข้อแรกเลยก็คือว่าเรื่องของ interpersonal skill นะคะ การสื่อสารกับคนนี่แหละกับมนุษย์นี่แหละทำไงให้มันเป็น มันมีความเก่งอะ่ะ พูดกันรู้เรื่องทำให้คนอื่นเข้าใจ เข้าใจคนอื่น เข้าใจตัวเองนะคะทำให้มันเกิดประสบความสำเร็จทำให้influence ผู้คนได้ว่า คือมีอิทธิพลคำพูดเรามีอิทธิพลต่อกับคนอื่นนะคะทำให้คนอื่นคล้อยตามนะคะทำให้คนอื่นทำงานให้เรา หรือว่าทำให้เกิดความร่วมมือร่วมใจนะคะ เพราะฉะนั้นข้อแรกเนี่ยที่จะต้องมีในทักษะที่จะต้องมีในอนาคตเนี่ย ก็คือ interpersonal skill of communication ในการสื่อสารที่ส่วนบุคคลนี่แหละนะคะ ที่ เมื่อก่อนนี้เจอหน้ากัน <laughs> พูดกันไม่ค่อยจะเข้าใจ <laughs> พูดอย่างตีความไปอีกอย่างหนึ่งแต่ตอนนี้คือออนไลน์นี่หนักหนักข้อเข้าไปอีกค่ะพี่ยกตัวอย่างคือว่า ลูกน้อง ส่งไลน์มา เฮ้ย เขียนว่าอะไรอู้อีอีอะไร <laughs> แล้วบอกอะไร บอกว่า แมว <laughs> คืออันนี้ฮามากคือแมวขึ้นไปทำงานที่บ้านแล้วเลี้ยงแมว แมวขึ้นไปพิมพ์ แมวขึ้นมาแบบว่ามาคลอเคลียร์แล้วก็มาเหยียบอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยคือแบบว่า มันมีความเข้าใจผิดอะไรกันได้มากแบบบางที แค่ ไม่เว้นวรรคในไลน์นะไม่เว้นวรรคในการในหนึ่งประโยคเงี้ย มันก็ทำให้เราสื่อสารและเข้าใจกันผิดแล้วใช่ไหมคะ แต่ตรงนั้นเนี่ยก็คือว่าอีกหน่อยในอนาคตเนี่ยงานมันจะเป็นลักษณะที่ คน นะเด็กรุ่นใหม่อยากจะเป็นเจ้าของกิจการมากขึ้น ถึงแม้ว่างานในองค์กรก็ตามนะคะ งานในองค์กรเนี่ยเขาคงไม่เอามาแบบว่า เรียกว่า รับสมัครงานมาแล้วก็มาเป็นลูกจ้างประจำแล้วก็ทำกันยาวอะไรอย่างเงี้ยนะคงลักษณะนั้นคงจะต้องเปลี่ยนไปด้วย เพราะว่าสังคมมันเปลี่ยนคือมันเปลี่ยนเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้หน่วยงานแต่ละงานเนี่ยเลี้ยงคนยาว หรือว่าทำโปรเจกต์ที่ยาวนาน หรือว่าแบบโอ้มีความมั่นคงสูงมากเนี่ยคนก็เฉื่อยนะคะคนก็เฉื่อยคนก็ไม่มี ความที่เรียกว่า agile คือไม่แล้วก็ไม่มี mobility เคลื่อนไหวเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ต้องการแบบนั้นอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ในอนาคตลูกจะจ้างคน มาเป็นพนักงานในองค์กร ก็อาจจะเป็นแบบ part เป็น job หรือว่าถ้าจ้างยาวก็คือว่าเป็นลักษณะของ project base นะคะ แล้วก็คือว่าก็ต้องมี dynamic มี movement อยู่ตลอดเวลานะคะ การทำงานนี่คือต้องให้อิสระกับคนทำงานมากขึ้น เพราะคนรุ่นใหม่เขาเป็นแบบนั้น จะใช้คำสั่งจะใช้แบบว่าเหมือนกับหัวหน้าสั่งไปแล้วบอกทุกอย่างให้ทำตาม มันก็ไม่ได้ต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้น ในอนาคตเนี่ยก็คือว่าก็ต้อง ให้อิสระในการที่แต่ละคนเนี่ยเหมือนกับว่าทำธุรกิจของตัวเองนะคะ อย่างที่กฟผ.นี่ก็มีเริ่มมีโครงการ sandbox นะคะ ก็คือเพื่อให้มันสอดคล้องกับวัฒนธรรมของคนรุ่นใหม่ที่เปลี่ยนไป แล้วก็บริบทของสังคมด้วย ก็ทำธุรกิจให้พนักงานเนี่ยเริ่มต้นไปทำธุรกิจเลย โดยที่มีกฟผ.เนี่ยเป็นนายหน้า <laughs> เป็น เงินทุนให้เพราะเรามี resource ทุกอย่างนะมีทั้งรุ่นพี่มีทั้งผู้บริหารมีความรู้มีเทคโนโลยีมีเงินทุนมีทุกอย่างแล้วเอาไปลองสิคุณไปลองเป็นสตาร์ทอัพดูทำได้กำไรกฟผ.ก็โอเคทำแล้วก็หยิบไอ้อันนั้นนะไปต่อยอดทำไม่ได้กำไรก็ยังได้บทเรียนนะคะ เราก็มี limit ที่ว่าจะเจ็บตัวได้แค่ไหนในจุดเริ่มต้นตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้หมดเลยคือว่าเป็น entrepreneur นะคะ ถึงมาทำงานกับองค์กรใหญ่ ๆ แบบนี้ ก็การจ้างงานก็จะเปลี่ยนไปลักษณะการทำงานก็เปลี่ยนไป แล้วก็ทำงานได้ทุกที่นะคะ ทุกเวลานะคะมันก็จะเป็นเหมาะไปกับบริบท เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มี การทำงานเนี่ยมันก็จะต้อง collaborate กันมากขึ้นนะคะทำมันยิ่งกว่าการเป็นทีม collaborate เนี่ยคือมันมองเป้าหมายรวมกันนะคะ ไม่ใช่แค่แบ่งงานอย่างนั้น แต่มองเป้าหมายเดียวกันรับผิดด้วยกัน รับชอบด้วยกันนะคะ มีผลงานร่วมกันนะคะ แต่คุณคิดดูสิว่ากว่ามันจะ collaborate ตรงนั้นได้ มันต้องมีเนี่ยแหละคือ interpersonal skill ก็คือว่า skill ของในการที่ทักษะในการที่จะสื่อสารเนี่ยเข้าใจคนอื่น เข้าใจเราเข้าใจตัวเอง คุยกันนะ บางทีคนที่มันคุยไม่รู้เรื่องเนี่ย อันนี้พี่กิฟเก่งมาก เพราะว่าพี่ทำงานกับช่างนะคะ มีคนรูปแบบหลากหลายนะคะ ที่ต้องเอางาน engineering อะลงไปแล้วไปผลักดันให้มันเกิดงาน ให้มันเกิดการสร้างขึ้นมานะ ช่าง เขาก็มีวิธีการพูดแบบช่างเขาไม่พูดเยอะ บางคนนี่พูดแบบ <laughs> เราเข้าประชุมเนี่ยพี่ต้อง ดูบริบทนะคะ ดูบริบทว่าคือมี skill เรื่องนี้เดี๋ยวมาเรียนกันนะคะ ว่าพี่ทำไงที่คนพูดไม่รู้เรื่องแล้วพี่ฟังรู้เรื่อง แล้วใช้ใจสัมผัสแล้วก็ ใช้ภาษากายอะไรอย่างเงี้ยแล้วสามารถที่จะเข้าใจแล้วพูดให้ฝั่งตรงข้ามเขารู้เรื่อง ให้เขาไปทำได้นะ หรือว่าเราก็ต้องมีมนุษยสัมพันธ์นะคะ เมื่อก่อนนี้ก็บอกว่าแค่มีมนุษยสัมพันธ์นะคะ แล้วเดี๋ยวนี้คนมัน distance อ่ะมันอยู่ห่างกัน มันจะมีมนุษยสัมพันธ์ยังไง เมื่อก่อนนี้คนอยู่ด้วยกันก็แบบ ไม่พูดมันก็ยังเห็นหน้ายังเข้าไปเคาะโต๊ะยังไปอะไร แต่เดี๋ยวนี้คือทำไงเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็น skill ที่มันต้องฝึกเลยนะคะ ต้องเรียนรู้อย่างหลานพี่ดรกิฟเนี่ย ตอนนี้เรียนออนไลน์นะ เขาก็มีปัญหาคือว่าหนูไม่ชอบเล่นไลน์หนูไม่ชอบเล่นโซเชียล ตอนนี้หนูไม่รู้จะคุยกับเพื่อนยังไง เมื่อก่อนนี้หนูคุยกับเพื่อนได้ หนูไม่มีปัญหาในการเข้าสังคมนะคะ แต่ตอนนี้หนูไม่รู้จักใครเลย นะคะในโลกออนไลน์หนูไม่ชอบเล่น หนูไม่รู้ว่าหนูจะพูดอะไรกับเพื่อนในไลน์อันนี้ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวลองมาดูว่าพี่กิฟจะ create หลักสูตรนะว่า อะไรที่เป็น interpersonal skill ที่สำคัญ ในโลกปัจจุบันและในโลกอนาคตที่จะพัฒนา skill ของคุณ ให้มีความสามารถในการสื่อสารเพื่อที่จะไปทำงานในโลกยุคใหม่ได้ เพื่อให้ทำงาน collaborate ได้ เพื่อให้ทำงานในโลกออนไลน์ ที่ไม่ได้เห็นหน้ากันบ่อยนักได้ แต่ว่าเราก็ยังเป็นcorporate เดียวกัน ยังอยู่ใน firm เดียวกัน ยังอยู่ในกวพยังหรือว่าเป็นทีมเดียวกันนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยค่ะเรื่องของ interpersonal skill เนี่ย ด้วยความที่งานเนี่ยมัน ต้องให้เด็กๆเขาอะนะหรือคนรุ่นใหม่เขาเริ่มคิดทำโครงการของเขาเองนะทำงานเขาด้วยตัวเองทำให้สำเร็จหาวิธีการทำคนที่เป็นหัวหน้างานเนี่ยมีหน้าที่ facilitate นะคะ อาจจะต้องช่วยในการตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆแต่ว่าถ้าเรื่องย่อยๆ ถ้าเรื่องที่แบบว่ามอบหมายงานไปเนี่ย เราก็คือเป็นผู้อำนวยการอำนวยความสะดวกให้เขาสามารถที่จะไปทำงานให้มันสำเร็จนะ แต่สิ่งหนึ่งที่มันจะไป facilitate อำนวยความสะดวกให้ได้อะ แล้วก็ ทำให้เขาเกิดให้เขาเกิดแบบสามารถทำงานให้สำเร็จอะลองคิดดูว่าทำงานอยู่ที่บ้านหรือลูกเราเนี่ยเราไม่ดูแลเลย เขาจะเรียนสำเร็จไหมถ้าไม่มีนอกจากถ้าเด็กมันไม่ได้แบบเป็นเด็กที่ขยันแล้วตั้งใจเรียนจริง ๆ หรือว่ามี passion หรือว่ามีเป้าหมายจริงๆอะค่ะเพราะฉะนั้นหัวหน้างานมีหน้าที่ในการที่จะต้องเป็น คนที่ มอบเป้าหมายนะคะ สร้างแรงบันดาลใจ คือคอยกระตุ้นและให้แรงบันดาลใจอยู่เสมอเพราะฉะนั้น หัวหน้างานจะมาแบบ แทงลงไปแล้วฉันอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยเราคิดว่างานจะออกเงี้ยมันไม่ใช่ เพราะฉะนั้น skill ในการสร้างในการเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยในการสร้างแรงบันดาลใจมันต้องมี ไม่ทำก็ต้องทำเพราะไม่งั้นงานมันไม่ออกเอาหายไปหมด work from anywhere ทำไงวะ <laughs> สั่งไปงานไม่ออกเลย แล้วก็แบบว่าไปคาดโทษอย่างเดียวคิดว่าการคาดโทษอย่างเดียวเนี่ยมันไม่น่าหรอกเพราะว่าจริง ๆ แล้วอะ resource เขาก็ดีอยู่ แต่เขาอาจจะขาดแรงบันดาลใจนะคะ คือถ้าเราจะไล่คนออก มันต้องหาคนใหม่ทุกวันอะนะคะ มันก็ต้องมีตรงนี้ว่าตั้งเป้าหมายให้เขาให้ทีมได้ทีมเป็น มีรู้จักแรงบันดาลใจนะคะ รู้จักสร้างแรงบันดาลใจให้เขาทำงานได้สำเร็จนะคะ facilitate ยังไงจะพูดยังไง กระตุ้นยังไง ให้กำลังใจยังไง หรือแม้กระทั่งว่า จะ feedback จะดู หรือจะตักเตือนเนี่ยทำไงไม่ให้มันเกิดผลดีไม่ใช่ไม่ให้มันเป็นผลเสียนะคะ เนี่ยเดี๋ยวมาเรียนกับพี่ดรกิฟจะมีเรื่องเนี้ยที่แบบ เอาไปใช้ในสมัยใหม่ในโลกข้างหน้านี้เลยตั้งแต่ 2020 up ไปเลย เป็น skill ที่หัวหน้างานนี้ต้องเรียนรู้เลย ต้องเป็นคล้ายๆอินฟลูเอนเซอร์แบบนี้เลย <laughs> ใครนั่งเฉยๆอยู่บ้านไม่คุยอะไรกับใครนี่ก็ต้องแบบไปหาสร้างแรงบันดาลใจแล้ว <laughs> นะถ้าจะเป็นหัวหน้านะคะ ทีนี้สิ่งสุดท้ายก็คือว่า งานจะอยู่ได้ หน่วยงานหรือว่าองค์กรต่างๆ ภาคธุรกิจจะอยู่ได้อะมันต้องมีinnovation และ creativity คือเดี๋ยวนี้หยิบจับอะไรถ้าเป็นซ้ำซากแบบเดิมเนี่ย ตายอย่างเดียวขายไม่ออกนะคะ ต้องเป็นอะไรที่แบบมามีความแตกต่างนะคะ มี innovation นะคะ อาจจะเป็นสิ่งเล็กๆ น้อยๆก็ได้นะ เพราะตอนนี้มัน ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบว่าโอ้โหไป launch project ไปทดสอบทดลองอะไรใหญ่โตใช้เวลายาวนานนี้ไม่ทันกิน อาจจะเป็นจุดเล็กๆ แล้วก็launch มาขายเลยทดลอง พัฒนาล้มเหลวก็ค่อยทำใหม่อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเพราะฉะนั้นหน่วยงานเนี่ยหรือหัวหน้างานต้องมี คือ สื่อสารยังไงอะกระตุ้น ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็เรื่องของ innovation ทำให้เกิด innovation จะ facilitate ยังไงนะคะ เนี่ยสามข้อนะ เดี๋ยวพี่เขียนหลักสูตรแล้วแปะเอาไว้ แล้วเชิญชวนให้มา ลองเรียนกันนะคะ เรื่องการสื่อสารสำหรับโลกยุคใหม่ทำไงอะหนี AI ได้ทำยังไง บริษัทเราธุรกิจของเราจะไปรอดนะหนึ่งคือ interpersonal skill เราต้องมีทำยังอันนี้ก็คือว่าทำยังไงเราจะเป็นคนที่มีงานไปตลอด มีเงินใช้นะ แล้วก็อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้นะคะหรือถ้าเป็นพนักงานก็เป็นพนักงานดีเด่นที่ได้โบนัสดีๆ แล้วก็อาจจะมีธุรกิจควบไปด้วยก็ได้ใครจะรู้นะ ถ้าแค่ skill เหล่านี้ถ้าฝึกไว้ลงทุนไว้ ลงทุนไม่เสียหลายจริง ๆ นะคะ ก็คือ interpersonal skill ในการ communication นะคะ ข้อ 2 ก็คือว่า influence คือเป็นแรงบันดาลใจสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็สร้างเป้าหมายให้กับคนอื่นนะคะ ให้กับทีมนะคะ แล้วข้อ 3 ก็คือว่าทำไงให้เกิด กระตุ้นให้เกิด creativity และ innovation นะคะ วันนี้ก็ อุ้ยพูดยาว 15 นาทีแน่ <laughs> เมื่อยเลย เอาพี่กิฟวนให้ดูนะคะ แสงจะหมดแล้ว วนให้ดูนิดนึง น้องบรรยากาศสวยงาม นี่ ก็เป็นสวนที่กฟผ.ก็มาสร้างไว้ นะคะ เดินเป็นแบบทาง trail เป็นทางเดินได้ มีน้ำตก มีน้ำพุสวยงามนะคะ เพื่ออะไรเพราะสร้างบรรยากาศให้มันเกิดความสุขความสบาย ความสุขความสบายใจและธรรมชาติเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิด creativity เหมือนกันนะคะและทำให้เกิดความผ่อนคลายนะคะ วันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆคง มีความสุขนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ถ้าคิดว่าเพจพี่มีคอนเทนต์ดีมีประโยชน์นะ ฝาก กดไลค์กด follow นะคะ หรือว่ากดแชร์เพื่อจะได้ความรู้ไปถึงคนอื่นในวงกว้างและทำประโยชน์ทำบุญไปด้วยกันนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ เดี๋ยววันหน้าจะมีเรื่องดีๆมาอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ